เสียงสั่งจิต ดึงดูดเงิน ความมั่งคั่ง คำพูดทรงพลัง สำหรับดึงดูดเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวย สามารถพูดกับตัวเองได้ทุกวัน ทุกเวลา พูดและฟังอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน จะช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่งและร่ำรวยในชีวิตของคุณ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งและความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันใช้ความมั่งคั่งเพื่อประโยชน์ของตัวเองและผู้อื่น ฉันมีทรัพย์สินและเงินทองมากมาย เพราะฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเปิดใจรับโอกาสทางการเงินทุกวันเวลา ฉันมีเงินทองมากมายเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการการเงินที่ดี ทำให้เงินของฉันเติบโตเพิ่มพูนตลอดเวลา ฉันมั่นใจในความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของฉัน ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินในทุกที่ ฉันเปิดรับโอกาสทางการเงินตลอดเวลา ฉันมีรายได้ที่มากพอที่จะทำให้ฉันมีความสุขในชีวิต ทั้งตัวฉันเองและครอบครัวคนรักของฉัน ฉันใช้เงินด้วยความเบิกบาน ใช้เงินด้วยความชาญฉลาด เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่งและมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน ฉันมีความมั่งคั่ง มั่นคงทางการเงินตลอดชีวิต ฉันมีฐานะทางการเงินที่สมดุล สุขสมบูรณ์ที่สุด ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของฉันได้ ฉันมีทรัพย์สินที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทรัพย์สินของฉันงอกเงยผลิดอกออกผลในทุกๆวัน ฉันมองเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้จากสิ่งที่ฉันมี จากสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีรายได้ทั้งจาก Active Income และ Passive Income อย่างต่อเนื่อง ฉันมีความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตแล้ว ทั้งด้านการเงิน ด้านความรักความสัมพันธ์ ด้านธุรกิจการงาน และความสุขสงบในจิตใจ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและความสงบกับความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันมีความรู้และทักษะในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีรายได้ที่มั่นคง จากอาชีพการงานที่มั่นคงของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทาง ฉันมีเงินสำรองเพื่ออนาคตอย่างเหลือเฟือ ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายตลอดชีวิตของฉัน ฉันมีความมั่นคงทางการเงินสำหรับครอบครัวที่รักของฉัน ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและสุขสมบูรณ์ ฉันได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีอยู่เสมอ ฉันมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นทุกๆวัน ฉันมีเงินทองมากมายที่ทำให้ฉันทำตามความฝันของฉันได้อย่างราบรื่น ฉันมีความสุขกับการไปท่องเที่ยวทุกที่ทุกประเทศตามที่ฉันปรารถนาได้อย่างสบายสบาย ฉันเปิดใจรับโอกาสแห่งความมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งและร่ำรวยมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันมีเงินที่ไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำ เงินทุกสกุลทั่วโลกต่างรักฉัน และหลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันมีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือและมีความสุขกับชีวิตในทุกด้านทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ฉันมีเงินทองที่เหลือเฟือเพื่อใช้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงินในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีระบบการจัดการเงินให้เติบโต ขยายเพิ่มพูนมากขึ้น มากขึ้น และมั่นคงตลอดชีวิตของฉัน ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ฉันมีความสามารถในการสร้างผลงานที่มีคุณค่า สามารถสร้างให้เกิดรายได้ที่มั่นคงในทุกๆวัน ฉันมีรายได้ที่มากขึ้นและมากขึ้นทุกวัน ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ได้รับความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมีความสุขกับความมั่งคั่งและทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองสู่ชีวิตของฉัน ชีวิตของฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยจากความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสร้างความสำเร็จในชีวิตด้วยความรู้และทักษะที่ฉันมี ฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน และเป็นสิ่งที่ฉันรัก สิ่งที่ฉันเลือกทำสร้างรายได้มากมายให้กับฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุน ส่งเสริมให้ฉันเป็นคนมั่งคั่ง เหลือเฟือ และมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณจักรวาลที่มอบพรอันประเสริฐ และโอบอุ้มฉันทุกวัน ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่มีส่วนแห่งความสำเร็จ และความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ให้ร่างกาย จิตใจที่แข็งแกร่ง สมองที่ชาญฉลาด ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท จึงมีความสุขที่สุขสมบูรณ์ในทุกด้านในวันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันเปิดรับความมั่งคั่งและความร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันใช้ความมั่งคั่งเพื่อประโยชน์ของตัวเองและผู้อื่น ฉันมีทรัพย์สินและเงินทองมากมาย เพราะฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเปิดใจรับโอกาสทางการเงินทุกวันเวลา ฉันมีเงินทองมากมายเหลือเฟือ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการการเงินที่ดี ทำให้เงินของฉันเติบโตเพิ่มพูนตลอดเวลา ฉันมั่นใจในความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของฉัน ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงินในทุกที่ ฉันเปิดรับโอกาสทางการเงินตลอดเวลา ฉันมีรายได้ที่มากพอที่จะทำให้ฉันมีความสุขในชีวิต ทั้งตัวฉันเองและครอบครัวคนรักของฉัน ฉันใช้เงินด้วยความเบิกบาน ใช้เงินด้วยความชาญฉลาด เงินทำให้ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่งและมีความสุขกับชีวิตในทุกๆวัน ฉันมีความมั่งคั่ง มั่นคงทางการเงินตลอดชีวิต ฉันมีฐานะทางการเงินที่สมดุล สุขสมบูรณ์ที่สุด ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของฉันได้ ฉันมีทรัพย์สินที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทรัพย์สินของฉันงอกเงยผลิดอกออกผลในทุกๆวัน ฉันมองเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้จากสิ่งที่ฉันมี จากสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีรายได้ทั้งจาก Active Income และ Passive Income อย่างต่อเนื่อง ฉันมีความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิตแล้ว ทั้งด้านการเงิน ด้านความรักความสัมพันธ์ ด้านธุรกิจการงาน และความสุขสงบในจิตใจ ขอบคุณ ฉันมีความสุขและความสงบกับความมั่งคั่งในชีวิตของฉัน ฉันมีความรู้และทักษะในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีรายได้ที่มั่นคง จากอาชีพการงานที่มั่นคงของฉัน ฉันสามารถสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทาง ฉันมีเงินสำรองเพื่ออนาคตอย่างเหลือเฟือ ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายตลอดชีวิตของฉัน ฉันมีความมั่นคงทางการเงินสำหรับครอบครัวที่รักของฉัน ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งและสุขสมบูรณ์ ฉันได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีอยู่เสมอ ฉันมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นทุกๆวัน ฉันมีเงินทองมากมายที่ทำให้ฉันทำตามความฝันของฉันได้อย่างราบรื่น ฉันมีความสุขกับการไปท่องเที่ยวทุกที่ทุกประเทศตามที่ฉันปรารถนาได้อย่างสบายสบาย ฉันเปิดใจรับโอกาสแห่งความมั่งคั่งในทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งและร่ำรวยมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันมีเงินที่ไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำ เงินทุกสกุลทั่วโลกต่างรักฉัน และหลั่งไหลเข้ามาสู่บัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันมีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือและมีความสุขกับชีวิตในทุกด้านทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ฉันมีเงินทองที่เหลือเฟือเพื่อใช้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความมั่งคั่งทางการเงินในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีระบบการจัดการเงินให้เติบโต ขยายเพิ่มพูนมากขึ้น มากขึ้น และมั่นคงตลอดชีวิตของฉัน ฉันสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ฉันมีความสามารถในการสร้างผลงานที่มีคุณค่า สามารถสร้างให้เกิดรายได้ที่มั่นคงในทุกๆวัน ฉันมีรายได้ที่มากขึ้นและมากขึ้นทุกวัน ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข ได้รับความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมีความสุขกับความมั่งคั่งและทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความสามารถในการบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองสู่ชีวิตของฉัน ชีวิตของฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยจากความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสร้างความสำเร็จในชีวิตด้วยความรู้และทักษะที่ฉันมี ฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน และเป็นสิ่งที่ฉันรัก สิ่งที่ฉันเลือกทำสร้างรายได้มากมายให้กับฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุน ส่งเสริมให้ฉันเป็นคนมั่งคั่ง เหลือเฟือ และมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณจักรวาลที่มอบพรอันประเสริฐ และโอบอุ้มฉันทุกวัน ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่มีส่วนแห่งความสำเร็จ และความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ให้ร่างกาย จิตใจที่แข็งแกร่ง สมองที่ชาญฉลาด ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท จึงมีความสุขที่สุขสมบูรณ์ในทุกด้านในวันนี้ ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ